แชมพูโดฟไฮยาเคราตินชาย เม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัสมีซิงค์วิตามินซีและโคคิวเทนมาซิงค์ไปกับไบรท์
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่ 15 ค่ะ
ค่ะรางวัลที่จะประกาศต่อไปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกรางวัลใหม่นะคะ ของงานประกาศรางวัลนาฏราชในครั้งที่ 15 นี้นะคะ
ค่ะ
จริงๆ นี่คือรางวัลประเภทละครแบบ short form ค่ะ ซึ่งเป็นละครที่มีจำนวนตอนออกอากาศไม่เกิน 13 ตอนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าจำนวนตอนจะไม่ได้เยอะจะสั้นหน่อย แต่ความสนุกสนานและความเข้มข้นเนี่ยไม่ได้น้อยไปเลย หลายเรื่องก็ยังสร้างความประทับใจยืนยาวมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ ถูกต้องนะคะ และคู่แรกที่จะมาประกาศรางวัลค่ะ คือเขาเป็นตำนานของคู่วายคุณยายค่ะ
ถูกต้อง
และเขากำลังจะกลับมาให้แฟนๆหายคิดถึงอีกครั้งนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณคริสพีรวัสและคุณสิงโตปรัชญาค่ะ
เชิญครับคุณแม่
สวัสดีทุกๆคนครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเราเป็นคู่จิ้นระดับตำนานเลยเหรอ
เราไม่ดีเหรอ
ก็ยินดีครับยินดีกับคำนี้มากๆ แต่ว่าก็แอบเขินนิดนึง เพราะว่าตำแหน่งมักจะอยู่ไม่นาน แต่ตำนานแปลว่าเริ่มแก่แล้วนะครับผม ใช่ครับ อ่ะประกาศรางวัลดีกว่าฮะ
อ่ะเข้าสู่รางวัลดีกว่านะครับผม
ครับ
อ่ะ ขอโทษนะครับแอบตื่นเต้นเบาๆเหมือนกัน
ครับ
สำหรับเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทละครแบบ short form นะครับมีดังนี้ครับ
รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแบบ short form ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ ชนิการตังกบดี จากละครเรื่อง Enigma คนมนเวท ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง GMM 25
ตั้งสตินะฟ้า
นิสาชนลิ่วไทยสงฆ์จากละครเรื่องนางฟ้าไร้นาม ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS
ฉันแค่อยากใช้โอกาสนี้ ที่ได้อยู่ในแสงไฟ ให้สังคมตื่นตัวและรับรู้ถึงปัญหาโสเภณีและเด็กกำพร้า กฎหมายควรปกป้องผู้หญิง จากพวกที่ฉวยโอกาสหาผลประโยชน์จากพวกเธอมากกว่าค่ะ
พิมประภาตั้งประภาพรจากละครเรื่อง One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
มึงมันโง่ชิบหายเลยว่ะเกล อีพระแพงก็โง่ ทุกคนบนโลกนี้แม่ง โง่ทุกคนเลยว่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชสาขารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภท short form ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณพิมประภาตั้งประภาพรจากละครเรื่อง One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้มากเลยนะคะ สำหรับชีวิตนักแสดงของพิมพ์ตั้งแต่7 ขวบ อันนี้คือถือว่าฝันเป็นจริงมากๆเลยค่ะ สำหรับนักแสดงหรือทุกๆสายอาชีพนะคะ สิ่งที่ไม่มีไม่ได้เลยคือโอกาส พิมต้องขอบคุณโอกาสจาก PS พี่ชอต Change นะคะ ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณครอบครัวของพิมนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการพิมทุกคนนะคะ พี่แอม พี่หวาน ขอบคุณแฟนคลับพิมทุกคนนะคะ ที่อยู่กับพิมมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ นักแสดงจากบทบาทเมียน้อยตัวร้ายในเกมรักทรยศ ซึ่งส่งให้เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม คุณแพทริเซีย กูด
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่วันนี้ได้มาประกาศรางวัล นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม สาขา short form นะคะ เพราะว่าผู้เข้าชิงทั้ง 3 ท่านคือกระแสมาแรงมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบทบาททนายใจกล้าว เชฟสู้เพื่อฝัน และคุณครูสายเวท มีใครเข้าชิงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแบบ short form ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ ธนภัทรกาวิละ จากละครเรื่อง Laws of Attraction กฎแห่งรักดึงดูด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
ผมจะบอกอะไรให้นะ ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มันเกิดจากโครงสร้างทางสังคมที่มันไม่เป็นธรรม มันกดทับลงมาเป็นชั้นๆ เป็นไปตามกลไกความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใครที่จะแก้ปัญหานี้ได้ฮะ
เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร จากละครเรื่อง อินิกมาคนมนเวท ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง GMM 25
อย่าเข้ามา ทุกอย่างมันบานปลายไปหมดแล้ว
เรายังไงอะ เราไม่มีทางทำอะไรได้เลยเหรอ
มี ยังมีอีกทางหนึ่ง ฝากทุกอย่างด้วยนะ
สุดที่รักทรัพย์วิจิตรจากละครเรื่องเรื่องรักหลากรส Sweet Sensory ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS
มึงหยุดพูดเหมือนกูไม่ได้ทำอะไรนะเว้ยทุกวันนี้เงินเดือนกูก็รับแค่ครึ่งเดียว อาหารทุกเมนูกูก็คิดอย่างดีที่สุด และที่สำคัญนะเว้ยมึงจำไว้เลยนะเว้ยเอกลักษณ์ของร้านเราแม่งคือวัตถุดิบและเมนูที่สดใหม่ สิ่งที่มึงคิดอะ ทำไม่ได้เว้ย
และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทละคร short form ได้แก่ คุณสุทธิลักษณ์ทรัพย์วิจิตรจากละครเรื่องเรื่องรักหลากรส Sweet Sensory ค่ะ
ว้าว ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะครับ สำหรับรางวัลนี้มันเป็นการแสดงที่ต้องปรับ pacing ให้คนที่พิการทางการได้ยิน แล้วก็ผู้พิการทางสายตาได้เข้าใจแล้วก็สนุกไปด้วยสำหรับการแสดง ซึ่งมันเป็นการเปิดมิติใหม่ให้กับนักแสดง ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคน เวลาเข้าฉากอะเราเล่นด้วย passion เราอยากให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่สำหรับผม การเปลี่ยนการแสดงให้ผู้พิการทางสายตาและการได้ยินได้เข้าใจด้วยผ่านการแสดงมันทำให้ผมได้เห็นถึงคุณค่าใหม่ๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่การแสดงของเราสามารถสร้างคุณค่าแล้วก็ ความพิเศษบางอย่างที่นอกเหนือจากที่เคยคาดหวังไว้ ขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกคนด้วยครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณชาวอัมพวาแล้วก็ทุกๆคนครับ ขอบคุณพี่อึ่งขอบคุณครับ ขอบคุณไทย PBS
คู่ยูริจากซีรีส์เรื่องพลูโตนิทานดวงดาวความรัก น้ำตาลฟิล์ม คุณทิพนารี และคุณรชานันท์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็รู้สึกตื่นเต้น และก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มางานประกาศรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ในฐานะนักแสดงนะคะ บทละครก็เปรียบเสมือนหัวใจหลักสำคัญของเรื่องค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะบทละครที่มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้เนื้อเรื่องน่าติดตาม แล้วก็ยังเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนดูอีกด้วย ซึ่งในฐานะนักแสดงเองก็จะยิ่งรู้สึกสนุกไปกับบทบาทที่เราได้รับค่ะ เอาละค่ะ เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่ารางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมประเภทละครแบบ short form จะมีเรื่องไหนที่ได้เข้าชิงบ้างค่ะ
รางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยม
แบบ short form
ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ นางฟ้าไร้นาม โดยจารุนันท์พันธชาติ มินตาพลปริน นิลชาเฟื่องฟูเกียรติ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air โดยสมชายตฤษณาวุฒิวรรณากอธัญวัฒน์เอกรินทร์มั่งมี และวรรณภาเลิศกุลธานนท์ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
ดอกไม้ลั่นทมเจ้าหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมดอมดม
อินิกมาคนมนเวท โดยปัฏฐาทองปาน และจารินีถนอมญาติ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง GMM 25 One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต โดยวาสุเทพเกตเพชร ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
ค่ะ และรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมประเภทละครแบบ short form ได้แก่ นางฟ้าไร้นามโดยคุณจารุนันท์พันธชาติ คุณมินตาพนปรินทร์และคุณนิรชาเฟื่องฟูเกียรติยินดีด้วยนะคะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณไทย PBS นะคะที่ให้โอกาสได้เขียนบทเรื่องนี้ขอบคุณ ทีมที่ปรึกษาทุกท่านนะคะแล้วก็ ที่สำคัญคือขอบคุณบุคคลต้นเรื่องคุณหมอเพียรที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ <laughs> เป็นเรื่องราวเป็นตัวอย่างเรื่องราวของบุคคลธรรมดาที่อยากจะทำให้สังคมดีขึ้นหวังว่าเราจะมีบทละครที่ พูดถึงความหลากหลายได้อีกมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ คู่จิ้นกล้าวใจที่สร้างปรากฏการณ์ความฮอตจนถึงทุกวันนี้ แจมฟิล์ม คุณรัชตะและคุณธนพัฒน์
สวัสดีครับผมฟิล์มธนภัทรนะครับ
สวัสดีครับผมแจมรัชตะนะครับ เอ๊ะช่วงนี้พี่ดูผอมๆไปหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่เรียกผอมครับเขาเรียกซิกแพค
เฮ้ย ขอดูได้ปะ อ่ะดูไม่ได้ขอสัมผัส
พูดขนาดนี้แล้ว
หน่อยแล้วกัน อุ้ยแน่นนะ
พอได้ครับ
<laughs> โอเคโอเค
ผมเชื่อว่าทุกๆคนในนี้กำลังรอลุ้นรางวัลกันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมว่าเรามาประกาศรางวัลกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับรายชื่อผู้ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนาฏราชรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมประเภท short form มีรายชื่อดังนี้ครับ
รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมแบบ short form ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ บัณฑิตสินธนภารดี จากละครเรื่องหอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31 ปัฏฐาทองปาน จากละครเรื่อง Enigma คนมนเวท ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง GMM 25 วินัยปฐมบูรณ์จากละครเรื่องนางฟ้าไร้นาม ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS
และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมประเภท short form ได้แก่ คุณวินัยปฐมบูรณ์จากละครเรื่องนางฟ้าไร้นามครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอขอบคุณ สถานีไทย PBS ที่ให้โอกาสในการทำงานนะครับ แล้วก็รางวัลนี้จะเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปครับขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ คู่วายที่ทำเอาฟินกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง 4 นุนิว คุณพฤกษ์และคุณชาวรินทร์
สวัสดีครับซีพฤกษ์ครับผม
สวัสดีครับนุนิวชวลินครับ
ก็วันนี้เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเราทั้งสองคนก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีโอกาสมาประกาศรางวัลในวันนี้นะครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเช่นกันครับแต่ว่าในวันนี้เนื่องจากได้มีโอกาสมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติเวทีนาฏราชแห่งนี้นะครับก็อยากจะขอขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในปีที่แล้วเพลงรักแท้ของผมเพิ่งได้รับรางวัลนาฏราชเพลงละครยอดเยี่ยมไปครับก็ อยากจะขอบคุณอย่างเป็นทางการมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วเราทั้งสองคนในฐานะคนวงการบันเทิงนะครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนทางเบื้องหน้าเบื้องหลังในการผลิตละครดีๆมาให้ผู้ชมได้รับชมนะครับผม
ครับเอาละครับในวันนี้รางวัลที่พวกเราทั้งสองคนจะมาประกาศนะครับคือรางวัลละครที่เข้าชิงรางวัลละครยอดเยี่ยมประเภทละครแบบ short form ครับผู้เข้าชิงรางวัลมีดังนี้ครับ
รางวัลละครยอดเยี่ยมแบบ short form ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ นางฟ้าไร้นาม องค์การกระจายเสียง และแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS
คุณเป็นหมอก็ทำตัวให้สมกับเป็นหมอสิ อย่าไปทำวุ่นวายอะไรในซ่อง ให้เป็นที่เสื่อมเสียเกียรติของหมอ
ดิฉันเห็นว่า หมอจะมีเกียรติ เมื่อไม่ทอดทิ้งคนไข้
หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air D Hub House และ YYDS Entertainment ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
ขออย่าให้มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับจอม แม้แต่เพียงในฝันก็ตาม ราตรีสวัสดิ์นะ ฉันวานพ่อจอมทาหลังให้ฉันได้หรือไม่
Club Friday The Series บริษัท Change 2561 จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
ถึงจะแต่งงานกันตามประเพณี แต่ฉันจะไม่ให้จดทะเบียนกันนะ
พิมพ์ลาออกจากงานมาตามที่ยศกับม้าเห็นสมควร ม้ามีอะไรให้พิมพ์ทำอ่ะสั่งพิมพ์ได้เลย
ฉันจะดูสิ มันจะทนไม้ทนมือฉันได้นานสักแค่ไหน
Enigma คนมนเวท บริษัท GMM TV จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง GMM 25
หัวฤทัย เลือดมันออกหมดแล้วอ่ะ
One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต บริษัท Change 2561 จำกัด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
มึงปล่อยคลิปบ้านนะทำไมวะ
กูไม่ได้ตั้งใจ คุยมันบังคับให้กูโพสต์มันพานใส่กูบอกว่าถ้ากูไม่โพสต์เท่ากับกูเลือกข้างมึง
อย่าแอบมึงอะตอแหล ไม่ใช่กู
รางวัลละครยอดเยี่ยมประเภท short form ได้แก่ นางฟ้าไร้นาม องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ออกอากาศทางไทย PBS ครับ ยินดีด้วยครับผม
ต้อง ขอส่งรางวัลนี้ให้กับ คนที่เสียสละและอยู่บนฟ้านะครับคุณหมอเพียรเวชบุญครับ แล้วก็ ขอ ส่งรางวัลนี้ให้กับ ท่านดร.อุกิจมงคลนาวินนะครับแล้วก็มูลที่ ปริยานุเคราะห์ที่กำลังช่วยเด็กๆอยู่ณวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
และเรานะคะกำลังจะเข้าสู่โชว์ของเพลงละครยอดเยี่ยมค่ะ
นั่นก็คือเพลงรักเธอแต่เธอไม่เคยรู้โดยแหม่มคัทยาแมคอินทอช เมื่อ 25 ปีที่ผ่านมา
แม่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 จะสักท่อนไหมคะ
แต่ว่ามาตรงนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่านี่คือเพ่ลงประกอบละครเรื่องรักร้ายนั่นเองนะคะ
ใช ใช่แล้วค่ะเพลงนี้จริงๆชื่อสนิทใจร้องด้วยคุณปามีแต่วันนี้พอแม่แม่ไม่ร้องเราเลยหานักร้อง
ใช่แล้ว
standby ไว้แทนแม่แม่
ก็คือเป็นพี่ปุ้ยพระอุ่นจะลองแทน
ทำไมถึง
พี่ปุ้ยก็ไม่ร้องอีกเหรอคะ หรือจะเป็นพี่เจี๊ยบพัฒนาไหมคะ
เราก็ ใช่ ฉันสบตาพี่เจี๊ยบก่อนใครแต่วันนี้จริงๆแล้วคนที่จะขึ้นไปร้องก็คือ
นักร้อง ไม่สิ ส้มมารีค่ะ
เพราะสายตาที่อ่อนหวานคำทุกคำที่ชวนฝัน ดังเสียงเพลงที่ขับขานทำให้ใจฉันเคลิ้มไปคำหวานที่ไม่เคยคิดว่าเป็นเพียงแค่ยาพิษปล่อยใจรักใหญ่ได้ หลงลมเธอบอกว่ารักกัน ใจฉันมันก็อ่อนแอพ่ายแพ้ใจให้กับเธอหลงภาพ ลวงที่ดูสวยงาม พาให้ต้องเพ้อเจ็บที่ใจมันไปรักเธอ ตั้งนานเจ็บที่เป็นเธอที่ทำร้ายกัน ได้ลง คนที่เคยเป็นความรักกลับเป็นเพียงแค่ความหลง เพราะรักคำเดียวทำคนให้พร่ำเพ้อฉันหลงเชื่อเธอสนิทใจ รักเอ่ยเคยหวานใหญ่กลายเป็นคม รักเอ่ยสุดท้ายแค่ความลุ่มหลง พอฉันพอไม่ขอทนความรักในวังวนอีกต่อไป อีกต่อไป เจ็บที่ใจมันไปรักเธอ ตั้งนานเจ็บที่เป็นเธอที่ทำร้ายกัน ได้ลง คนที่เคยเป็นความรักกลับเป็นเพียงแค่ความหลง เพราะรักคำเดียวทำคนให้พร่ำเพ้อฉันหลงเชื่อเธอสนิทใจ
ท่านผู้มีเกียรติครับ ช่วงหน้าเราจะได้พบกับเจเจกฤษณภูมิไบร์ทนรภัทรตรีพรพัฒน์และอาเล็กธีรเดชสักครู่เดียว